สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูหอยหลอดผัดใบโหระพาค่ะ นุชได้หอยหลอดแช่แข็งมาจากห้างสรรพสินค้านะคะ เห็นว่าตัวอ้วนน่าทานดีค่ะ เลยซื้อมาลองทำดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนำหอยหลอดแช่แข็งลงมาแช่ในน้ำเพื่อให้ละลายแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ ในตัวหอยหลอดนั้นจะมีทรายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ แกะตัวเปลือกทิ้งไปค่ะ เปลือกของเขาจะมีความแข็งและคมมาก ระวังบาดมือด้วยนะคะ บางตัวเปลือกจะแตกค่ะ เพราะเปลือกเขามีความบางมาก พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาล้างเลยค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ นุชล้างไป5รอบเลยนะคะ กว่าน้ำจะใส และกลัวว่าจะมีเม็ดทรายเหลืออยู่ค่ะ บางตัวก็จะมีเม็ดทรายเกาะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเอามือลูบๆถูๆออกด้วยค่ะ แอบทำยากอยู่เหมือนกันนะคะ ล้างไปเรื่อยๆก็ยังมีเม็ดทรายเหลืออยู่นะคะ นุชก็เลยต้องมาล้างทีละตัวค่ะ ไม่รู้ว่าถ้าซื้อจากตลาดหรือว่าซื้อจากห้างอื่นๆนะคะ จะมีทรายเหมือนกันไหม เพราะเห็นหลายท่านทำก็ไม่เห็นมีทรายแล้วก็ไม่ต้องล้างเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ที่ซื้อมาวันนี้รู้สึกว่าทรายเยอะค่ะ ล้างแล้วเทน้ำออกจากกระมังก็ยังมีเม็ดทรายเหลืออยู่ ก็เลยต้องล้างเยอะหน่อยค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหอยหลอดแช่แข็งจับมาใหม่ๆเลย โดยที่ไม่ได้แช่หอยหลอดให้คายทรายออกมาก่อนก็เป็นได้นะคะ ล้างทีละตัวแบบนี้กว่าจะได้ทำก็นานโขอยู่เหมือนกันค่ะ ท่านใดมีวิธีแนะนำมาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็จะได้หอยหลอดขาวๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปผัดนะคะ นุชนำมาลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ เพื่อให้เขาคลายน้ำออกมา เวลานำไปผัดน้ำจะได้ไม่เยอะค่ะ แล้วก็เนื้อของหอยหลอดไม่เหนียวด้วยนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนค่ะ ไม่ต้องให้น้ำเดือดนะคะ แล้วใส่หอยหลอดลงไปลวกค่ะ ลวกแค่แป๊บเดียวจริงๆนะคะ แค่หอยหลอดตึงขึ้นมา นับไปสัก 25-30 วิเป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดเตาแล้วตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ลองชิมหอยหลอดดูแล้วนะคะ รสชาติติดขมมานิดนึงค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ตักขึ้นแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าติดรสขมมานะคะ นุชก็เลยจะผ่าท้องแล้วก็เอาไส้ของเขาออกค่ะ ที่เป็นส่วนดำๆนี้นะคะ นุชจะเอาออกให้หมดเลยค่ะ ตอนชิมนะคะ จะรู้สึกว่าความขมจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แต่รสชาติก็ไม่ได้ขมมากมายอะไรนะคะ เพียงแค่นุชไม่ชอบค่ะ หากใครชอบก็สามารถนำไปผัดทั้งตัวได้เลยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นไส้ของเขานะคะ ที่ทำให้ขมแน่เลยค่ะ แต่นุชก็จะล้างออกให้หมดนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหอยหลอดไม่สดนะคะ เป็นหอยหลอดแช่แข็งก็เลยอาจจะทำให้ขม จะมีเส้นดำๆอยู่นะคะ แต่ลักษณะของส่วนสีเขียวๆนี้ก็จะคล้ายๆกับส่วนที่มีอยู่ในหอยแมงภู่ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมผัดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ กระเทียมและพริกโขลกหยาบ นำลงไปผัดให้หอม เผ็ดมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วใส่หอยหลอดลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนชา น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ค่อยๆปรุงนะคะ อย่าให้เค็มมาก เพราะว่าหอยหลอดเป็นหอยทะเลจะมีความเค็มอยู่แล้วในตัวค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดไฟแรงให้โหระพาสุกนะคะ แต่อย่าผัดนานค่ะ เพราะเดี๋ยวหอยจะเหนียว และหดเหลือนิดเดียวนะคะ ผัดแค่แป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ชอบรสชาติแบบไหนปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำปลาให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นปิดเตาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเป็นหอยหลอดตัวสดๆ รสชาติน่าจะหวานและไม่ติดขมนะคะ เคยทานครั้งหนึ่งน่าจะ10 ปีที่แล้วจำรสชาติได้ว่าหอยหลอดตัวเล็กๆ จะมีรสชาติออกหวานๆค่ะ จะไม่ติดขมแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหอยหลอดผัดโหระพา รสชาติอร่อย กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ เนื้อหอยมีรสชาติอร่อยค่ะ คล้ายๆกับหอยกาบน้ำจืด แต่จะมีกลิ่นไอของทะเลค่ะ และอร่อยกว่ามาก เมื่อผ่าเอาส่วนสีดำในตัวหอยออกแล้ว รสชาติดีไม่ติดขมเลยค่ะ ถ้าได้มาเป็นตัวสดๆก็คงหวานและฟินน่าดู